เดี๋ยวค่อยมาสอน เดี๋ยวค่อยมาสอนใหม่ เอาไปรักพี่จริงๆก่อนดิ
รักพี่จริงๆรักพี่จริงๆขนาดเมื่อวานยังลืมและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหัดจำบ้างดิ ไม่ยอมจำเลยอ่ะจำไม่ได้
เขาไม่จำแต่ก็เต้นต่อติดต่อกันได้ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนึงหนึ่งและสองสามและสี่
เรื่องจำเขาไม่สนใจ มันไม่ใช่หน้าที่เขา มันหน้าที่ครู
ห้าและหก
ต่อไปเขาจะไม่สอนนะคะ ก็คือจะต่อเนื่องเลยเต้นห้ามหยุด กันเติมเอาต่อไป ไม่ไม่ต่อสองเพลงไง
เมื่อกี้มองแล้วเมื่อกี้มองมองพี่สุอยู่ ได้แล้วได้แล้ว
เอาได้แล้วต่อด้วยกันเติม เอาต่อด้วยกันเติม
หนึ่งและสองและสามและ
และสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
ได้ละ
นี่วิดีโอมันบอกอยู่นะใครได้ไม่ได้อะเอาเต้นก่อน
หนึ่งและสองและสามและสี่
ไม่ใช่ครูคนเดียวเต้นได้แล้วสมาชิกไม่ได้นะ
ห้า หกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้า
ต่อไปขยักขยัก
หก เจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
หมุนขวา อู้ยังไม่ได้ใช่ไหม
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกและ
เปลี่ยนทิศแค่สี่
หนึ่งสองสามและสี่ ผู้สาดูแล้วนะที่พี่สุบอกพอมาหลายๆเพลงมันได้แบบ ดูแล้วภาษาเลือกด้วยเหรอ ไม่ลองเลยเต้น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  มองไม่ได้ละสิ
หยุดอยู่ด้านนู้นเลยหยุดอยู่ทางนู้นเลย หยุดทางนู้นเลย ซอยเท้าค่ะซอยเท้าไว้ อันอันอันนี้ต้องปิดเพราะว่ามันติดต่อได้ อย่าอย่าอย่าหยุดนะคะเวลาเต้นอย่าหยุดซอยเท้าไว้เพราะว่าต่อไปมันจะมีเพลงมาต่อเชื่อมให้อันนี้มันไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งงทิศเลยงงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่
เราเพราะเรายังมีอันนี้ว่า
ไม่แต่ทิศนี้
ไอ้เครื่องไม่ได้ใช้แล้วงงเดี๋ยวจำท่าไม่ได้คือพี่แป๋วอยู่ที่นี้
แต่ไม่อยู่ไม่มา
พี่แป๋วไม่เป็นไรพี่แป๋วก็ซอยไว้
เราไม่ขึ้น
คือต่อไปทิศจบทิศไหน
ขึ้นตรงนี้เราไป
ห้ามหยุด เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เดี๋ยวมันจะมีดนตรี
โยก โยกเราตอนแรก
ไม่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 
ตรงนี้
แล้วแต่
รู้แล้วขึ้นตรงนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่งั้นก็ เนี่ยแล้วแต่
เวลาก็ต่อเพลง
เวลาถ้าต่อเพลงเดี๋ยวจะมาสอนเอง
ใช่ใช่ใช่ขวาจะอยู่ด้านขวา
ได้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 อันนี้เล็กเธอเล็กเธอเล็กเธอ
สี่ทิศนี้เลยแต่ว่า
ถ้าไปทิศพี่แป๋วก็เล็กเธอเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้เราก็ต้องปกติเราขึ้นอย่างนี้แล้วเราจะมาสี่แปดให้เราให้เราวุ่นวายทำไมวะ ทิศเลยไม่ถูก
ทำไมทำไม
ขึ้นทิศนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เพลง
เล็กเป็นที่หยกคืนถ้าจะขึ้นทิศนี้มีอีกอย่างหนึ่งทำอย่างนี้
อะไรหรอ
นั่นก็
ถูก
อ่าได้
เพลงมันจะต่อ
ก็เพลงจะทำให้ทำใหม่ไงคนละเพลงหมายถึงคนละเพลง คนละเพลงคนละท่าแต่หมายถึงเราห้ามหยุด ฉันจะรักษาหัวใจเธอไง
ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะมาขวาตรงนี้ถ้าเราเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องมาขวาตรงนี้
อ่ามา อ่ะ
แต่เมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวเต้นเพลงนู้นต่อเนื่องแล้วก็เดี๋ยวเปิดเพลงนี้อ่ะเต้นไปเต้นไม่มีเพลง หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่เพลงเก่าก่อนเพลงเก่าก่อนรักพี่จริงๆก่อนเดี๋ยวจะบอก
รักพี่จริง
เอาไม่มีเพลงสัก เดี๋ยวคุณจะเปิดพอพอเปิดเพลงนี้แหละเอาเอาดิ ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิยังไม่เปลี่ยนจะบอกว่าวิธีการเพราะเดี๋ยวมัน
และสอง และสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งและสอง
อันเนี้ยอย่างเงี้ยจบ ห้าหก ไว้เลยค่ะหยุดไว้เลยอย่าหยุดอย่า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 หยุด ปล่อยเท้าไว้เดี๋ยวจะเป็นเพลงสุดเพลงเพลงลำ ดาวพระศุกร์นะคะไม่รู้
ดาวพระศุกร์ก็ต้องก็ต้อง
อ่าใช่ใช่จะบอกว่าเป็นเพลงลำ
ท่าดิบก่อน
อ๋อไม่ได้ต้องท่าดิบก่อนงั้นไม่เอา เอาที่ไม่มีท่าดิบ เพราะว่าเวลาไม่พอแล้วค่ะ
เอาเขาบอกว่าได้
เอาได้ก็เอาไปถ้าได้เอาไป ดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์
หนึ่งสองสามและสี่ และหกเจ็ดและแปด หนึ่งและสอง และสี่ไม่ให้สอนท่าบิดไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ต่อต่อไปต้องเอาเพลงที่เราเต้นได้เดี๋ยวจะต้องสอนท่าบิดตั้งแต่เริ่ม
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก
ได้ยังคะ
เจ็ดและแปด
เอาเลยเลยพี่สุหมดเวลาละ ห้าหกเจ็ดแปด เอาเพลงปะ เอาเพลงคอยเท้าอย่างนี้กันอะไร โอเคค่ะอันนี้สาธิตเป็น sample ที่หันที่เต้นแล้วหันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอจะส่งไปให้
หยอกหยอก แม่อยู่ข้างหลังเลย พอแล้ว
งง งง งงเลย
เต้นเพลินหมดเวลาไม่รู้ตัว
จะให้เติมเพลงอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เติมอะไรตอนนี้ยังไม่รู้อ่ะเอาไปก่อน ให้ฉันเอากลับไปก่อน
แต่อันนี้อันนี้ฝึกไม่เป็น
เออไม่ไม่รู้แล้วแต่ไม่ใช่ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เติมก็จะฝากไว้ก่อนเพราะว่า
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ของคุณเดินอันนี้เอาไปก่อน